ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอทักทายกับ ชาวราศีกรกฎที่ท่านให้เกียรติเข้ามารับฟังในช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีกรกฎว่าภายในช่วงของ เดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ เรามาฟังคลิปของเรา เรามีความรู้เราก็จะได้ดี เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่รู้เราก็จะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเรารู้ไว้ดีกว่าไม่รู้บางสิ่งบางอย่างนั้น ถ้าหากว่าจะเกิดกับตัวเราเราอาจจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ เข้ามาสู่ในตัวของเราเราจะได้ระมัดระวังเขาไว้ในช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎทุกท่าน เรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีภายในช่วงนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานการเงินจะมีติดขัดบ้างไหมโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน จะมีหรือเปล่าความรักจะเป็นอย่างไรเคราะห์จะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่า ดวงต่อไปนี้จะดีไหมเราก็จะมาฟังกันได้ ในคลิปของเราในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเหตุที่ จะทำให้ มีการกระทบกระเทือนนั้นระหว่างในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ชาวราศีกรกฎนั้นเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูมีการเปลี่ยนแปลงเราจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะไม่ดีกับตัวเราในช่วงนี้ไม่ว่าเราจะไปทำงานในด้าน งานอะไรก็จะต้องใจเย็นๆเข้าไว้เรามีงานเราก็ต้องทำงานของเราไปเรื่อยๆ ใครพูดใครจาว่าอะไร ตัวเราในช่วงนี้ก็อย่าไปถือสาหาฟาร์มให้เอาหูไปนาให้เอาตาไปไร่ จะเป็นการที่ดีเราอย่าไปคิดอะไร ใครพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อเขาในเรื่องของการที่เราจะช่วยเหลือคนอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนใครจะว่าเราใจร้ายก็ช่างเขา ถ้าหากว่าเราไปช่วยเขาในช่วงนี้อาจจะไม่ดีกับตัวเราเราไปช่วยเขาก็เหมือนกับไฟตกน้ำจะไม่มีการแสงสว่างเกิด ขึ้นกับตัวเราเพราะบางทีบางครั้งนั้นเราไปช่วยเขา เขาจะขอบใจเราสักคำก็ไม่มีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าไปช่วยใคร อย่าไปทำบุญคุณคนในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำบุญคุณคนเราช่วยเหลือเขา เขาก็อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของเรา บางครั้งเขาอาจจะเจอตัวเราเขาก็ไม่พูดไม่จาบางทีเขาก็ทำเป็นไม่รู้จักอีกต่างหาก แต่ชาวราศี กรกฎนั้นก็ไม่เคยที่จะโกรธใครชาวราศีกรกฎนั้นท่านเป็นคนใจดี มีวาจาที่เรียกว่าพูดจาก็ไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครก็ถือว่า ชาวราศีกรกฎนั้นท่านเป็นคนใจดีไม่ถือสาหาความอะไรทั้งนั้น แต่พอถึง เดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ก็จะมีดาว พระอังคารในวันที่13นั้นจะเข้าสู่ในราศีพฤษภนั้น ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ จะมีดวงที่ดีกว่าเดิมจะทำอะไรก็จะมีหน้ามีตาบางท่านนั้นก็จะมีอาชีพที่ดีและได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากบางท่านก็ อาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนต่อมาภายในช่วงของ วันที่16ซึ่ง เป็นวันที่16ตรงกับเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีกรกฎอีกครั้งในช่วงนี้จะทำให้ ชาวราศีกรกฎนั้นมีความที่เรียกว่าดวงจะแข็งขึ้นดวงจะดีขึ้นสิ่งที่ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมี เห็นได้ทันตากิจการไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่าจะเป็นงานใหญ่ช่วงนี้จะมีโอกาสได้ขยับขยายเป็นกิจการใหญ่ๆให้เห็นอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับ ธุรกิจในเรื่องสินค้าหรือว่าการส่งออกจากทางนอกเช่นจะลงเรือเหล็กหรือว่าลงเรือสินค้ารับจ้างบรรทุกสิ่งของต่างๆไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้หรือว่าท่านจะเดินเรือออกนอก หรือว่าท่านจะมีรถรับจ้างขนของต่างๆนานาในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะทำกำไรได้มหาศาล เงินทองก็ถือว่า ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะไม่เดือดร้อน ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายบางท่านนั้นถ้าหากว่าท่าน เป็นนายหน้าทำงานไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีโอกาสที่ เรียกว่า เจริญรุ่งเรืองจะทำอะไรก็เป็นที่สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสดีๆนี้ชาวราศีกรกฎนั้นบางท่านนั้นมีรถถมดินหรือว่ามีรถรับจ้างหรือว่ารถ จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะเป็นขนส่งก็ดีหรือว่าจะขายหน้าร้านก็ดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลกำไรทางนั้นในช่วงนี้ในเรื่องการงานก็ถือว่าท่านมีโอกาสที่จะรุ่งเรือง จะมีทั้งงาน รัฐและก็งานราชอีกต่างหากส่วนงานส่วนตัวก็ถือว่ามีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานนั้นเรียกว่างานมารอเรา ถ้าหากว่าเรารองานแสดงว่าตัวของเรานั้นไม่มีงานอันนี้งานมารอเราก็ถือว่าดวงของเรานั้นดีเรามีงานทำอยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากบางท่านนั้นก็จะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ท่านให้ความเคารพและเมตตาตัวเราบางท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่ง อีกต่างหากบางท่านก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่มก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศี กรกฎในช่วงนี้บางท่านก็ อาจจะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกต่างหากบางท่านก็ จะได้ลาภจากตัวเลขในช่วงต่อไปนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและวาสนาของท่าน คนบางคนนั้นก็ได้มาจากการที่เรียกว่า ท่านไปทำบุญทำทานหรือว่าท่านไป สังฆทานหรือว่าไปให้ทานต่างๆท่านอาจจะได้โชคได้ลาภเข้ามาหาตัวเราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ บางคนก็ไปทำบุญทำทานปล่อยสัตว์ เรียกว่าปล่อยสัตว์บกสัตว์น้ำก็ได้ทานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ในช่วงนี้อาจจะมากระทบกระเทือนกับการงานของท่านก็ได้ บางท่านนั้นงานที่เคยทำมาตลอดนั้นก็มีการสะดุดหรือว่ามีการติดติดขัดขัดไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้บางครั้งบางคราวอาจจะไม่ราบรื่นบางครั้งนั้น ทำให้ตัวของท่านนั้น มีการเบื่อหน่ายต่อหน้าที่การงานอยากจะหางานทำใหม่บางท่านนั้นก็อยากจะเปลี่ยนงานบางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็มีในช่วงนี้ และความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เพราะ ในช่วงนี้ดวงดาวของท่านนั้น ยังไม่ค่อยดีหรือว่าดวงชะตาของท่าน ยังไม่ค่อยดีจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเงินที่เคย ฟื้นฟูก็จะกลับกลายมาเป็นฝืดเคืองไปในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไร พอเราเอ่ยปากอะไรในช่วงนี้หรือว่าเราจะขอหยิบขอยืมเงินใครในช่วงนี้ก็พอได้ พอถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนปลายปลายเดือนชีวิตของท่านนั้นก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมไม่ว่าท่านจะทำอะไรต่อจากนี้ไปก็จะมีชีวิตชีวาที่สดใสและปลอดโปร่งในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ถือโอกาสในช่วงของตอนนอนถ้าหากว่าท่าน ก่อนนอนนั้นท่านสวดมนต์หรือว่าท่านทำบุญทำทานอุทิศส่วนกุศลผลบุญในช่วงนี้ ก็จะมี กุศลนำทางให้ความสว่างไสวทำให้จิตใจของท่านนั้นเบิกบานเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเลวร้ายก็จะเบาบางลงไปได้ช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนกรกฎาคมถ้าหากว่าถึงในช่วงของปลายเดือนท่านจะทำอะไรให้ท่านใจเย็นๆไว้ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีขึ้นเหมือนกับว่าตัวของเราหลุดพ้นจากสิ่งที่เลวร้ายมาในช่วงนั้น ร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรงในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของเรานั้นไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นอะไร ก็ถือว่า ดวงของเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับท่านที่สูงอายุก็จะมีการเจ็บออดออดแอดแอดอยู่บ้าง บางทีบางท่านนั้นก็ จะต้องระวังในเรื่องของโรคประจำตัว อันจะอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ความประมาทอีกเช่นเดียวกันก็อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าเราประมาทอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้ ในช่วงนี้ ก็ขอแนะนำให้ท่านทำการทำบุญทำทานจะเป็นการดีท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่รับฟังถ้าหากว่าเห็นดีก็ช่วยกดติดตามไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเรามีอีกเราก็จะมาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงนี้จงมีความสุขความเจริญอยากได้อยากได้หรือว่าอยากคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาขอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนสวัสดีครับ